ทุกคนครับและในที่สุดครับ วันที่ผมแลคอรอคอยก็มาถึงแล้วทุกคนครับหมาป่าเดียวดายแบบจัดอันดับครับทุกคนครับ คือผมต้องบอกเลยว่าความพิเศษของโหมดนี้เนี่ยคือมันจะมีนักแข่งมาเล่นกันเว้ยและเราจะได้แบบว่าประชันฝีมือกับนักแข่งครับ ซึ่งมันเป็นช่วงต้นซีซั่นครับผมบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยอาจจะกดเจอไอดอลตัวเอง หรือว่าจะเจอนักแข่งนะครับผมทีมต่างๆนะครับทุกคนครับมาดูซิว่าผมจะเจอนักแข่งหรือเปล่า แล้วผมบอกเลยว่าช่วงต้นซีซั่นนี่เป็นอะไรที่ตึงมากครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม ทุกคนครับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมนะครับเล่นเกมมือถือนะครับบน พี ซี นะครับผมแนะนำเลยครับผม Nox Player นะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Free Fire และก็เกมอื่นๆอีกมากมายนะครับสามารถเล่นได้หมดเลยนะครับผม Nox Player เนี่ยเป็นโปรแกรมจำลอง Android นะครับสำหรับการเล่นเกมมือถือนะครับบน พี ซี นะครับเฉพาะ Windows เท่านั้นนะครับทุกคนครับจุดแข็งของการเล่นเกมด้วย Nox Player นะครับผมเล่นด้วยจอใหญ่ครับผมใช้การควบคุมนะครับโดยแป้นพิมพ์ได้นะครับผมเปิดเกมได้หลายจอนะครับเล่นได้พร้อมกันครับสามารถตั้งค่าได้มากกว่า เก้าสิบ เอฟ พี เอส นะครับผมสามารถเลือกรุ่นมือถือได้ตามใจชอบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่แบบว่าถูกแพงเลยนะครับส่วนวิธีดาวน์โหลด Nox Player นะครับค้นหาคำว่า Nox Player นะครับจะมีลิงก์แรกขึ้นมาครับกดเข้าไปครับผมแล้วก็กดดาวน์โหลดครับผมหลังจากดาวน์โหลดเสร็จนะครับก็ install ไปเลยนะครับพอติดตั้งเสร็จนะครับจะมีคำว่า start ก็คือเริ่มต้นนั่นเองนะครับเริ่มไปเลยฮะหลังจากที่เราเข้า Nox Player เสร็จนะครับเราต้องล็อกอินด้วย Google Play Store นะครับเพื่อดาวน์โหลดเกมนั่นเองนะครับทุกคนครับเนี่ยผมก็จะดาวน์โหลด Free Fire นะครับผมสามารถตั้งค่าปุ่มได้ตามใจชอบนะครับถ้ากด เอฟ สิบเอ็ด เนี่ยก็จะบอกนะครับปุ่มนั้นทำอะไรปุ่มนี้ทำยังไงนะครับผมก็จะมีอธิบายหมดเลยนะครับทุกคนครับหัวแตกเป็นไงฮะจังหวะนี้สวยพี่สวย และยังมีฟังก์ชัน multi ได้นะครับซึ่งเราสามารถเปิดเกมได้หลายจอครับทุกคนครับนี่นะครับผมเลือก Android ของเรานะครับสร้างมาแบบนี้ครับเราก็จะสามารถเล่นเกมได้หลายจอนะแบบผมนะฮะ อาร์ วี Free Fire นะครับหรือว่าจะเป็นเกมอื่นๆก็ได้นะทุกคนนะเล่นได้หลายจอพร้อมกันนะครับดีมากๆนะทุกคนครับส่วนแอป Nox Player นะครับสามารถดาวน์โหลดได้เฉพาะระบบ Windows เท่านั้นนะครับทุกคนครับอย่าลืมพากันมาโหลดเยอะๆนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมคลิกเข้าไปก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับทุกคนครับปกติเนี่ยทุกคนชอบเล่นเกมมือถืออะไรบ้างครับบนคอมนะฮะลองคอมเมนต์บอกกันนะครับผมเอาเลยครับผมจังหวะนี้ครับผมจะเจอใครครับ ฝั่งนั้นน่าเป็นคนเลือกก่อนครับเจอแคนของ คาชุดไม่เจอนักแข่งครับผมไม่เป็นไรครับผม เหมือนเขาจะเลือกปืนอะไรครับอุ้ยปืนซองยาวว่ะ เอาดิซองยาวผมถามว่ากลัวหรือเปล่าครับผมบอกเลยครับว่ากลัวครับ กลัวนะครับพี่ หรือเหมือนจะวิ่งมาฝั่งนี้ครับเปิดไปหนึ่งทีเขายังไม่ได้ครับชูมาก่อนหนึ่งดอกครับปาระเบิดไปกินเฮลไปหนึ่งดอกเฮล จังหวะนี้จุกลงครับทุกคนครับอ้าวเลยโดนระเบิดแฟนผมเต็มๆครับแล้วมาจุกไปด้วยครับจังหวะนี้ครับเอาแล้วไม่เห็นใช่ไหมเพื่อนป๊อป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  สงสัยผมต้องกลัวเขาจริงอะไรทุกคนแม่งตึงจริง เช็ดแค่ ประหลาดบอกจะบอกว่าลาออกไปครับระเบิดเคลี้ยงไปครับจังหวะนี้ครับสองวีครับ หรือเหมือนจะอยู่ด้านบนครับจุกก่อนเลยครับผม อ่าวิ่งนะฮะ เปิดไฟครับหนึ่งทีครับตั้งไอวอลมาก่อนจุกไปหนึ่งครั้งกระโดดไปมาโป๊ะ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 ม้วนตัวจุกมาเข้าหลังไปโป๊ะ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 เรียบร้อยหนึ่งต่อหนึ่งมาดิ เจอสเต็ปนักแข่งรวมกับไฮไลท์ตึงแน่นอนนะฮะ สายตัวนะครับราชาเหลืองแป๊ดนะครับผมต้องอุ้มเมอร์นะครับมาเกมนี้ผมเลือกปืนครับทุกคนครับ ไปครับผม ยูซี่แล้วก็ลูกซองควงครับผมสองกระบอกไปเลยครับฐานศัตรูเหมือนจะอยู่ด้านหน้าครับผมจะต้องปาระเบิดแฟลชไปฝั่งนี้ ดูจากการคำนวณของผมนะครับหนึ่งสอง สามฟิวปาระเบิดไปครับตรงนี้ครับตัวหรือเปล่าไม่รู้ครับแล้วเปิดไฟด้านหน้าครับ แม่งยังไม่ได้อีกเลยผมตายฮัลโหล คืออะไรวะ คือผมตายเลยเหรอ เกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ย ไม่ได้นะเพื่อนไม่ได้นะมันอายเขานะเพื่อนนะ ปืนที่เราเลือกนะครับคือปืนที่เราถนัดนะครับกระโดดผ่านมาตรงนี้ครับลูกซองอีกเม็ดนึงครับเรียบร้อยครับผมสวนขึ้นมาสองต่อสองครับสวยพี่สวยมาดิ เออมันต้องแบบนี้ดิวะ ค่อยแบบเชิงตึงเชิงก๊อตหน่อยนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับที่สามารถฝึกฝีมือเราได้นะครับทุกคนครับรู้สึกว่าเกมนี้ศัตรูจะเลือกเป็น ยู เอ็ม พี นะครับซึ่งผมหยิบ skill มาก็จะมีเจ้าตัวที่แบบว่าเวลาโดนยิงหัวนะครับมันจะแบบว่าลด damage ของเราลงนั่นเองนะไม่รู้ว่าช่วยได้หรือเปล่าเอ้า ไม่ใช่ ยู เอ็ม พี ว่ะเป็น แม็ก สิบครับผม กับ เอ็ม พี สี่สิบ ครับแล้ววิ่งมาตรง เช่า แอคไปเลยหนึ่งที ผมว่ามันเปิดโหมดเอาจริงแล้วว่ะทุกคน นี่มันไม่ใช่มนุษย์ครับผม เดี๋ยวผมปาแฟดรอเลย ผมปาแฟดรอเลยทุกคน อ่าแล้วเหมือนจะวิ่งมาตรงนี้ครับ มาดิไปหนึ่งทีตรงนี้ไอวอลมาก่อนปืนแม็กซิมเข้าไปป่าหนึ่งที เอ็ม พี สี่สิบเปิดไป เลือดมันลดแค่ร้อยแต่ผมตุยฮัลโหล ทำยุติธรรมอยู่ที่ไหนเกมนี้ผมเลือกปืนนะทุกคนนะ มา เอ ดับเบิลยู มาก็ได้วะ มา เอ ดับเบิลยู กับลูกซองครับผม เหมือนจะเห็นหัวมันอยู่นะ จะวิ่งฝั่งนี้หรือเปล่าวะไม่แน่ใจวะทุกคน มันจะวิ่งฝั่งนี้ครับ รอเลยครับ มันวิ่งกระโดดฉวบผมแน่นอน ตัวนี้ผมดูจากทรงแล้ว เฮ้ย เปิดไปหนึ่งทีไอ้วอลมาก่อน จุกมา เรียบร้อยมาดิ ตกใจหมดเลย ยูเชก็อยู่หลังกล่องนะทุกคนครับ จังหวะจ้าเอจัดเลย มาจังหวะนี้ เอ ดับเบิลยู ของอุ้มเมอร์กับลูกซองนะครับเจ้าตัวมังกรน้อยของเราครับผมด้านหน้าครับเหมือนจะมีตัวครับ อ้าวจะเล็งเราเหรอเพื่อนจะเล็งเราเหรอเพื่อนเลยโดนเป็นเม็ดนึงสองเม็ดหรือเปล่าสับแม็กอยู่สับแม็กอยู่เอาระเบิดแฟลชไปกินเพื่อนหนึ่งอัน ระเบิดฟิตด้วยเอาไปอีกโอ้ยแล้วโดนเต็มๆครับจังหวะนี้ครับต้องมันต้องดันไปแล้วปะครับ โป๊ เม็ดหนึ่งไม่ตายครับทุกคนครับ สงสัยมันพันเลือดทัน โอ้โหเปิดประเด็นมาผมก็ตุยเลยเหรอวะเนี่ย ได้ไงครับผมไม่ยอมแพ้ครับทุกคนครับรู้สึกว่าเจ้าตัว skill เมื่อกี้เนี่ยมันจะไม่ได้ช่วยเราเลยนะครับผมในการเล่นนะนะดังนั้นเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเจ้าตัว skill นะครับ skill นี้ไม่ได้ช่วยครับต้องเอาใหม่ครับอ่ะแม็กซิมจอมกินแหลกแล้วกันครับผมพันยาเร็วนะครับผม ลุยครับผมลุยต่อครับไม่มีคำว่ายอมแพ้ฮะ เอาละครับผมเกมที่สองของเราครับผมจังหวะนี้ผมได้เลือกปืนก่อนครับเลือกไปเลยครับ ซองควงแล้วก็ Desert ไปครับ วิ clan ใครเนี่ย อาร์ พี เหรอ ชื่อคุณแฮะ clan นี้ชื่อคุณนะครับผมทุกคนครับมาเกมนี้ผมเอาจริง เปิดระเบิดแฟลชไปด้วยหนึ่งอันครับผมกระโดดปาดมาด้วยปืนซองเอาแล้วเจอแล้วครับหน้าบ้าเปิดไปจังหวะนี้แล้วยังไม่โดนม้วนตัวไปอีกทีสับมารีแม็กก่อนเพื่อนจุกมาด้านหลัง เอาแล้วเหมือนจะอยู่ด้านบนครับกระต่ายน้อยคอยรักไปหนึ่งที โป๊ะ เรียบร้อยเก็บมาได้หนึ่งคิวครับจากทางด้านของโฟคุงครับอูเมอร์นี่แหละครับเก็บไปฮะ เอาดิ เกมแรกเป็นของเราครับผมไอรอนเค้กคืออะไรวะ โอเคครับเกมแรกเป็นของเราครับนำไปได้ครับตรงนี้ครับ เมื่อเขาจะเล่นเป็นสายไฮไลท์นะครับตรงนี้ครับแล้วปืน Desert มาครับแล้วปาระเบิดไฟไปหนึ่งทีครับต้องจูไปก่อนครับจังหวะนี้ครับ Desert มาหนึ่งทีแล้วถามว่าผมกลัวหรือเปล่าไอวอลเข้าไปดันเข้ามาด้านหน้าม้วนตัวไปหนึ่งทีโอ๊ย เพื่อ คือโหมดนี้ผมบอกเลยว่าทุกคนจะเจอแบบทั้งสายไฮไลท์สายนักแข่งไว้ทุกคน ชิบหายละ อันนี้มันโหมดรวมคนเทพหรือเปล่าครับผมใครที่แบบว่าเป็นสายหนึ่งหนึ่งนะคือแบบมาลองเลยซึ่งผมไม่ใช่นะครับทุกคนครับ เล่นหนึ่งหนึ่งไม่เก่งนะครับ ซี ซี เนี่ยตกใจเลยครับผมอุ้ยแล้วเหมือนจะเป็น snipe ด้วยครับ เอ ดับเบิลยู ครับมาหนึ่งกระบอกครับจะเล่นยิงหัวผมหรือเปล่าครับไม่ใช่ เอ ดับเบิลยู นี่หว่า Barrett นี่หว่าระเบิด flashing ไปหนึ่งอันครับจังหวะนี้ครับแล้วตั้ง ice wall ครับอุ้ยแล้วโดนเต็มๆครับ ไปหนึ่งทีอุ้ยไม่ตาย ไปหนึ่งทีแล้วยังไม่ตายทุกคนกระโดดมาหนึ่งทีจุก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  กระต่ายน้อยคอยรักเหรอเพื่อน ไปหนึ่งทีเรียบร้อยโฟคุงก็ร่วงไปดิครับ นี่ตั้ง ice wall แบบพิวๆไปหนึ่งดอก เจอกันมันก็ต้องแบบนี้อ่ะน้องๆ step ของเรานะครับ ไปครับเดี๋ยวผมจะเปิดด้วยระเบิดแฟลชครับเกมนี้ครับระเบิดแฟลชไปหน่อยครับจังหวะนี้โดนหรือเปล่าไม่แน่ใจ และไม่โดนครับแล้วเหมือนเขาจะวิ่งมาฝั่งนี้ครับเพราะว่าดูจากการปาแฟลชแล้วครับเปิดไฟหนึ่งนัดแล้วโดนไปหนึ่งเมตรครับตรงนี้ครับไปอีกครับอุ้ยโดนไปสองเมตรครับผมปิดไอ้บอลด้านหลังอุ้ยแล้วบอกมาหนึ่งทีแล้วยิงไม่ได้และเรียบร้อยอุ้ย ไปอุ้ยไม่ตาย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันคืออะไร ชิบหายแล้วทุกคน มันคืออะไรทำไมผมยิงไม่ตาย บั๊กเหรอ อุ้ยเพื่อนอย่าเล่นแบบนี้ดิขี้โกง โคตรโกงเลยอ่ะ อุ้ยเพื่อนนายเล่นโปรปะเนี่ย ไอวอลมาครับหนึ่งทีครับ กระโดดปาดไปครับด้วยไอวอลหนึ่งทีครับ ม้วนมาครับ เปิดไปครับโอ้โหเรียบร้อยแม่งขี้โกง โปคุงขี้โกงทุกคน คืออะไรอ่ะทำไมหมอบแล้วผมยิงไม่ตาย เฮ้ยขี้โกงโปอันนี้โปไหมทุกคนทุกคนว่าเขาโปไหม เฮ้ยโปอ่ะอุ้ยทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ เฮ้ยมันคืออะไรวะมันคือบั๊กเหรอ ผมได้คอนเทนต์ใหม่แล้วว่ะทุกคน เฮ้ยเมื่อกี้มันคือบั๊กเหรอทุกคนหรือว่ามันคืออะไรครับผมผมงงอ่ะ มาดิ ถ้าจะหมอบอีกก็หมอบเลยนะเพื่อนนะเอาเต็มที่ไปเลยเพื่อน ไปซ้ำขี้โกงขี้โกงขี้โกงซ้ำไปเลย <laughs> หมั่นไส้ว่ะ เฮ้ยถ้าเมื่อกี้มันบั๊กได้แสดงว่ามันต้องมีอะไรแบบพิลึกชอบกลแน่เลยว่ะทุกคน ตรงไหนวะที่เขานอนเมื่อกี้ แล้วเราแบบยิงไม่ได้เลยนะทุกคนนะ ไปในตรงนู้นเพื่อนไปในตรงนู้นเพื่อนเราระเบิดไฟไปกินครับระเบิดน้ำแข็งอีกครับหนึ่งดอกครับจังหวะนี้ครับแล้วโดนเต็มๆหรือเปล่าอุ้ยแล้วเหมือนจะโดนครับเต็มเต็มฮะเต็มเต็มฮะ เต็มเต็มฮะมุง จ่อไปครับ อ้าวโดนนะเอ้ยอุ้ยไอ้วอก่อน เรียบร้อยมาดิครับมุง มาดิครับขี้โกงหรอด่านเมื่อกี้เจอเปิดคืนไฟรู้เรื่องครับ เฮ้ยแต่ผมอยากทำอ่ะมันคือด่านอะไรวะ มันคือด่านไหนครับทุกคนครับเมื่อกี้เนี่ยแล้วผมแบบไม่สามารถแบบทำ damage ได้เลยครับเกมนี้เขาน่าจะเล่น เอ ดับเบิลยู นะทุกคนเห็นปะ อ่า Desert ครับ มาได้อยู่ได้อยู่ มาดิ อุ้ยระเบิดแฟลชมาครับ หนึ่งครั้งครับผม จังหวะนี้ไปครับระเบิดแฟลชอีกครับ ไปอีกครับ สวยพี่สวยครับแล้วเหมือนจะโดนเต็มๆครับเฮ้ยหัวแตกเรียบร้อยชนะไปดิ เฮ้ย รู้จักเปล่าแดงแป๊ดอ่ะไม่ใช่ผมแดงแป๊ดนะทุกคนนะอันนี้เหลืองเตอนะ อ้าว เล่นแพ้หนึ่งเกมชนะหนึ่งเกมกำไรเท่าเดิมครับทุกคนครับไม่ไปไหนอะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับบทหมาป่าเดียวดายนะครับโหมดที่แบบว่ารวมซูเปอร์ฮีโร่แห่ง Free Fire นะครับไม่ว่าจะเป็นสายไฮไลท์สายนักแข่งนะครับมีเต็มนะครับใครอยากฝึก step หนึ่งหนึ่งเนี่ยมาฝึกได้ครับผมผมบอกเลยว่ามีสิทธิ์ที่คุณจะเจอมหาเทพครับผมแบบเมื่อกี้ที่ผมเจอสำหรับคลิปนี้หมดเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายอย่าลืมพากันกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ